สวัสดีค่ะ เด็กๆมาพบกับคุณครูเมย์อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาท่องคำคล้องจองก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะท่องให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อน และรอบต่อไปเด็กๆก็ท่องตามคุณครูนะคะ คำคล้องจอง ฤดูหนาว สวัสดีหนูจ๋า ห่มผ้าขนสัตว์ มันหนาวชะมัด หรือหนูว่าอย่างไร หนูเป็นเด็กดี อ้วนพีแจ่มใส รักษาอนามัย ดีจริงหนูเอ๋ย เดี๋ยวเด็กๆท่องตามคุณครูทีละวรรคนะคะ สวัสดีหนูจ๋า ห่มผ้าขนสัตว์ มันหนาวชะมัด หรือหนูว่าอย่างไร หนูเป็นเด็กดี อ้วนพีแจ่มใส รักษาอนามัย ดีจริงหนูเอ๋ย อ่า จากที่เราท่องคำคล้องจองมา เด็กๆคิดว่า ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรเอ่ย ไหนลองดูสิ ลองคิดซิว่าเราเรียนหน่วยอะไรคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราเรียนหน่วยอะไร ในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม หรือหน่วย ยี่สิบสาม นะคะ หน่วยฤดูหนาวนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่า ฤดูกาลในเมืองไทยนะคะ จะมีสามฤดู อ่า เมืองไทยของเรามีสามฤดูนะคะ จะมีฤดูร้อน ฤดูหนาว และฤดูฝน ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยฤดูหนาวนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ winter winter W I N T E R เด็กๆท่องตามครูค่ะ W I N T E R winter ฤดูหนาว winter นี่เป็นภาษาอังกฤษแปลว่าฤดูหนาวนะคะ ในฤดูหนาว ฤดูหนาวนะคะ ในเขตอบอุ่นหรือเขตหนาวของซีกโลกเหนือนะคะ โดยทั่วไปจะมีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมีนาคมของทุกๆปีนะคะ อ่า จะเริ่ม เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้นะคะ อันนี้ระยะเวลาในฤดูหนาวนะคะ อ่า มาดูลักษณะทั่วไปของฤดูหนาว ลักษณะทั่วไปของฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีลมมรสุมนะคะ ได้พัดมาปกคลุมประเทศไทยทำให้เกิดอุณหภูมิมันลดลงนะคะ ทำให้มีอะไรคะ ลมพัดมาพัดอากาศมาใช่ไหมคะ ทำให้เกิดอุณหภูมิลดลง ทำให้เราเกิด หนาวได้นะคะ สัมผัสอากาศหนาวได้ อ่า ก็จะมีอากาศเย็น อากาศเย็นลงใช่ไหมคะ เด็กๆก็เวลาหนาวเด็กๆสัมผัสอากาศเย็นนะคะ อ่า มีหมอก อ่า หมอกจะมาตอนเช้าใช่ไหมคะ ปกคลุมไปทั่วเลย หมอกก็คือละอองน้ำนะคะ ที่ลอยตัวอยู่ในระดับต่ำเหนือพื้นดินนะคะ เวลาหน้าหนาวนะ เราก็จะเห็นหมอกเต็มไปหมดเลย หมอกขาวๆ ความจริงมันมันเป็นละอองน้ำนะคะ อ่า ก็จะมีน้ำค้างแข็งหรือแม่คะนิ้งนั่นเอง เราจะเจอในหน้าหนาวนะคะ แต่เราจะไม่เจอในทุกพื้นที่นะคะ เราจะเจอน้ำค้างแข็งหรือแม่คะนิ้งบนดอยสูงนะคะ อ่า เวลาน้ำ น้ำมันจะไปเกาะบนใบไม้ใบหญ้าใช่ไหมคะ เวลาอากาศหนาวจัดน้ำตรงนั้นก็จะกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ที่เขาที่เมืองไทยเรียกว่าแม่คะนิ้ง แม่คะนิ้งนะคะ หรือน้ำค้างแข็งค่ะ อ่า ในฤดูหนาวนะคะ อากาศเย็นใช่ไหมคะ มีหมอก เราก็ต้องแต่งกายให้สุภาพ แต่งกายให้ถูกวิธี เดี๋ยวเรามาดูเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวกันนะคะ เด็กๆดูค่ะ รูปที่หนึ่งกับรูป รูปที่สอง เด็กๆคิดว่า อ่า การแต่งกายอันไหนถูกต้องคะ เด็กๆลองคิดสิ เครื่องแต่งกายอันไหนถูกต้องในฤดูหนาว ที่เด็กๆควรสวมใส่ รูปที่หนึ่งใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ อ่ามาดูค่ะ เครื่องแต่งกายก็จะมีเสื้อกันหนาว เป็นเสื้อไหมพรม เสื้อโค้ทใช่ไหมคะ ถ้าเราใส่เสื้อกล้ามในฤดูหนาวนี้ถูกไหมคะเด็กๆ โอ้หนาวสั่นเลยไม่สบายเลยใช่ไหมคะ เราต้องใส่เสื้อที่มันหนาๆแขนยาวๆ ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นใช่ไหมคะ จะได้ไม่เป็นหวัดเนาะ อันนี้จะเป็นกางเกงขายาว ทำให้ร่างกายอบอุ่น อันนี้จะเป็นอะไรคะ หมวกไหมพรม ต้องสวมหมวกด้วยใช่ไหมคะ มีถุงมือ ถุงเท้า มือเราจะได้ไม่เย็น เท้าเราจะได้ไม่เย็นนะคะ ใส่ถุงมือถุงเท้าด้วย มีผ้าพันคอ รองเท้าบูทใช่ไหมคะ รองเท้าบูทส่วนมากเขาจะใช้ในต่างประเทศนะคะ ที่มีหิมะตกนะคะ แต่เมืองไทยเรา ไม่มีหิมะเนาะ เราก็ใส่รองเท้าผ้าใบธรรมดาก็ได้นะคะ จากเครื่องแต่งกายเรามาดูวิธีการรักษาสุขภาพอนามัยในฤดูหนาวนะคะ อย่างแรกเลยคือเราต้องสวมเสื้อผ้าให้หนาๆ เหมือนที่คุณครูให้เด็กๆดูเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เครื่องแต่งกายเนาะ มีเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว มีรองเท้า มีผ้าพันคอ มีถุงมือ มีหมวกด้วยใช่ไหมคะ ทำให้ร่างกายเราอบอุ่น เวลาเด็กๆใส่เสื้อผ้าบางๆ เราก็อาจจะเป็นหวัดหรือไม่สบายได้นะคะ เครื่องแต่งกายก็จะช่วยทำให้ เราไม่เป็นหวัดได้ ทำให้ร่างกายอบอุ่น ต่อไปก็จะเป็นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ทานให้ครบห้าหมู่ ผักผลไม้ เนื้อสัตว์ ไข่ไก่ ต้องทานให้ครบห้าหมู่นะคะ เด็กๆก็ต้องกินนมด้วย ต่อไปนะคะ การดื่มน้ำอุ่นหรือเครื่องดื่มอุ่นๆนั่นเอง ในหน้าหนาวเด็กๆก็ควรงด การดื่มน้ำเย็นนะคะ หรือน้ำแข็งต่างๆนะ ก็มาหันกินน้ำในอุณหภูมิปกตินะคะ หรือน้ำอุ่น น้ำชา นมอุ่น นมอุ่นๆ อันต่อไปจะเป็นการออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายก็จะเป็น ช่วยให้เราคลายหนาวได้นะคะ ตื่นเช้ามาเด็กๆก็ ออกมาวิ่งก็ได้ มา เต้นแอโรบิกหน้าบ้านก็ได้นะคะ การออกกำลังกายทำให้สุขภาพเราแข็งแรง อันนี้จะเป็นการอาบน้ำอุ่นหรือ งดน้ำเย็นนะคะ อา อาบน้ำที่มันอุ่นๆเนาะ ทำให้ ร่างกายเราปรับตัว อันนี้นะคะจะเป็น หน่วยฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องเอ่อเครื่องแต่งกาย การรักษาสุขภาพต่างๆนะคะ ในหน่วยนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูป การแต่งกายในฤดูหนาว เด็กๆอาจจะไปเอาเสื้อผ้าเด็กๆมาใส่ซิว่า เราควรแต่งกายแบบไหนในฤดูหนาวนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปเด็กๆส่งมาทางไลน์กลุ่มนะคะ เด็กๆก็แต่งตัวของตัวเองเลย ว่าเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวเราควรแต่งแบบไหน และให้ผู้ปกครองถ่ายรูปมานะคะ เอาส่งในไลน์กลุ่มนะคะ ค่ะในสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอขอบคุณผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ